เขาเป็นเหมือน ทิศเหนือของเข็มทิศ ก็คือไม่ว่าผมจะหมุนไปทางไหนอะสุดท้ายแล้ว มันจะกลับมาทิศเหนือเหมือนเดิม
อุ้ยชอบคำนี้มากเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
การที่เป็นแฟนกันมาหลายปีนี่มันจะต่างจากการใช้ชีวิตคู่หนักแน่นมีอะไรก็ปรึกษากันอย่าใช้ความคิดคนใดคนหนึ่งเป็นหลักก็ขอให้ลูกใช้ชีวิตคู่ด้วยความไม่ประมาท
มาทำไมครับ
มาขอภรรยาครับ
ภรรยาชื่ออะไร
ชื่อแพรวครับ
ต่อจากนี้ไปมันมีทั้ง เส้นทางที่มันมีทั้งสุขและทุกข์แต่เราต้องร่วมสุขและร่วมทุกข์ไปด้วยกันครับ
ว่าพี่ชัยสามารถย่อได้แค่ไหน โอเคค่ะ
โชว์สเต็ปเมลอน1บทเพลงค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
แรงอีกค่ะแรงอีกแรงอีก
จำรอยจูบเจ้าสาวได้หรือเปล่า
ตอนนี้ค่ะ
นี่มีตัวอย่างให้ดูค่ะ
คิดดี
รอยจูบรอยไหนคือรอยจูบของเจ้าสาวค่ะ
เฮ้ย คืนนี้ ชัวร์ไหมคะคำตอบสุดท้ายไหม อันนี้อันที่3โอเคค่ะ รอดคืนนี้รอด
ปล่อยชุบกันหนูแล้วก็ถ้าแพ้ต้องตะโกนบอกรักดังๆแต่ถ้าชนะผ่านเลย
มีเตรียมด้วยมีเตรียมก่อน
รักแพรวที่สุดเลยครับ
ถามว่าเจ้าสาวเนี่ย ที่หน้าเนี่ยนะมีไฝด้านไหน
ข้างซ้ายใต้ตา
คุณพ่อเริ่มโมโหแล้วค่ะไม่ใช่แล้วค่ะ
เอาขวาขวา ขวา
เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ความน่ารักของเขาก็คือเขาจะต้องโทรกลับบ้านไปหาแม่เขาทุกวัน อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราอะ โทรหาพ่อเราบ่อยมากขึ้นทุกวันเหมือนที่เขาทำ อันนี้คือความน่ารักของเขาที่เราประทับใจ
วันนี้ค่ะรู้สึกตื้นตันใจมากที่เห็นเพื่อนมีวันนี้อะค่ะพอเห็นวันนี้ที่เพื่อน ได้แต่งงานกับคนดีๆแบบพี่ชัยอะค่ะก็รู้สึกดีใจ มากๆถ้ามีอะไรก็จะคอย support เพื่อนเสมอค่ะแล้วก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไป
ขอให้พี่ชัยกับแพรวมีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์ความเข้าใจ เคารพซึ่งกันและกัน ฝากพี่ชัยดูแลแพรวไปจนแก่เลยนะคะเนาะ
ยินดีกับทางพี่ชายแล้วก็แพรวที่แบบ เขาอดทนตั้งแต่แบบ สมัยเรียนที่พี่ชัยไปเรือ แพรวก็อดทนรอพี่ชัยก็รอแพรวจนแบบเขาเดินทางมาถึงวันเนี้ย คือนับถือเขาทั้งสองมากๆคือรักทั้งสองมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับทั้งสองคนนะครับที่จะได้เริ่มใช้ชีวิตคู่ กันแล้วนะครับ แล้วก็พี่ก็ขอให้น้องทั้งสองคนนะครับ ก็ ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ แล้วก็รีบๆมีหลานไวๆพี่รออยู่ครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ชัยกับแพรวมีความสุขมากๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆ คอยดูแลซึ่งกันและกัน ให้เกียรติ เคารพ ซื่อสัตย์ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ รักเพื่อนน้อยมากๆนะคะ
Right where I wanna be.
ขอบคุณระยะเวลา 10 ปี ที่ผ่านมานะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกก็ยังเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วงเวลาที่เราไปทำงาน ไม่ได้กลับบ้าน1 ปีอะครับเขาก็ยังรอ ก็เขาไม่เพียงแต่ support ผมเลยครับ เขา support ทั้งครอบครัวผมด้วย เขา support พ่อแม่ผม support พี่ผม ทุกคนเลย
ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลย ที่ทำให้แพรว แล้วก็ ความน่ารักตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง ขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะคะ คุณเมธานะคะ ที่ให้เกียรติมา แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เพื่อนเจ้าสาว แล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าว รวมถึงแขกของคุณพ่อนะคะ ที่มาเดินทางไกลมาจากขอนแก่น แล้วก็พี่มายด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่ เสียสละเวลาเดินทางมาในงาน วันสำคัญของผมกับแพรวในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ซาบซึ้ง ใจมากเลยครับ มันมีความหมายกับผมมากเลยครับ ในวันสำคัญของผมวันนี้ขอบคุณครับ